โอเคค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ Hejsan svejsan Hej hi hi everybody สวัสดีค่ะ วันนี้สาวผู้ไทยมาทักทายอีกแล้ว เสียงแจ้วแววหวานน้ำตาลหยดย้อยมาอีกแล้วจ้าก็สิมีเสียง รอบข้างป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ยเด้อจ้า เข้ามาในวิดีโอ <laughs> วันนี้สาวผู้ไทยมีเวลาอีกแล้วจ้า เสียงสร้างจ้า ดังในจักหน่อยเด้อสร้างเขามา ต่อเติมบ้านนิดหน่อยอหย่างประมาณนี้จ้า วันนี้สาวผู้ไทยได้อะไรเย็นหมดแล้ว สาวผู้ไทยได้อะไรกินจะพากินเลยจ้า อันนี้ก็คืออ่อมหนูจ้า วันวาเลนไทน์ยังไปไต้หนู <laughs> กินอ่อมหนูของมากเลย อันนี้ก็ยกโป๊ะแถมก้อยสุดยอด มาเด้อ มาเด้อกินข้าวสร้างเลย กินข้าวถ่ายคลิปก่อนเด้อถ่ายวิดีโอก่อน ของสร้างกินข้าวสร้างสองคนกำลัง อันขมุกขมันขมุกขมนั้นเอ็ดอันปูนอยู่นี่ สาวผู้ไทยก็ได้อะไรสาวผู้ไทยได้ ปั้นข้าวเหนียวตีดมืออ่อนตอนมื้อนี้ปั้นข้าวเหนียวตีดมืออ่อนตอนอีกแล้วจ้ะ กินกับของมากของชอบของอร่อย ของที่เราเคยกินมาแต่แต่อ้อนแต่ออก คั่วหนูค่ะ ของมากหลายได้จากคั่วหนูนี่นะเพื่อเคยกินอยู่บ่คั่วหนูนี่ ของมัก อร่อย กินโคหนู แซ่บทั้งเว้าน้ำสร้าง ทั้งเว้าน้ำคลิปแซ่บเสย <laughs> อร่อย อร่อย อร่อยมากเลย กับข้าวเหนียวหนึ่งปั้น คั่วหนูใส่มะเขือ
I want try my
ยา กินข้าวเหนียวก็ต้องเบิ่งแล้วจ้ะ หินมันหลาย หินมันหลาย หินหลาย อ่อมหนูใส่ผักซีเบิ่งเอามัน ยกโป๊แถมก้อย แซ่บหลาย ว้าวเอ้ยจ้ะ นะ แซ่บ
Give them need for half money today.
ร้านนะ
No.
Not now.
แซ่บ มาเด้อจ้า กินก้อยหนูจ้า เอ้ย กินคั่วหนูจ้า อาหารพื้นบ้าน อาหารแบบบ้านๆ อาหารแบบบ้านเฮา แซ่บหลาย บรรยากาศเป็นใจ ลมพัดวอยๆ จ้ะมื้อนี้บรรยากาศเป็นเจอ ลมพัดวอยๆ ลมพัดสวีวีวี สวีวอยๆ อีหลีเด้อจ้ะมื้อนี้นะ คือจั่งฝนสิตกนี่ อย่าฟ้าวตกเด้อ <laughs> มันสิตกค่ำปูน <laughs> มันสิตกค่ำนั่นปูน มันสิตกค่ำมัน ขี้ดินทรายมันสิเจิด <laughs> อย่าตกเด้อ เว้าน้ำฟ้าน้ำฝนแล้วได้บัดนี้ ทั้งกินทั้งเว้า สาวผู้ไทย แซ่บ เดี๋ยวเว้าผ่านทางคลิปก่อนเด้อ เพื่อได้เหมาะหน่อไม้สดๆ เหมาะหน่อไม้แซ่บๆ เจิดมาเฮือนสาวผู้ไทยนะเด้อจ้า บ้านกุดกอ <laughs> เจิดมาได้ทุกเวลา <laughs> ปั้นข้าวเหนียวกะติดมืออ่อนตอนได้มื้อนี้นะ คักอยู่เด้ ปั้นข้าวเหนียวสาวผู้ไทย ประกาศ ประกาศ สิประกาศทางโทรศัพท์ก่อนเด้อ ทางคลิป ประกาศ ประกาศ เห็นสาวผู้ไทยไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า คอมเมนต์หลายซะเหลือเกิน ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็ประกาศ ประกาศ ถ้าได้หมกหน่อไม้สดก็เจิดมาทางเฮือนสาวผู้ไทย <laughs> เมื่อวานนี่เห็นหมู่คอมเมนต์มาว่า ได้กินแล้วบ่หมกหน่อไม้ ยังไม่ได้กิน เจิดมาเด้อ <laughs> เจิดมาหาสาวผู้ไทย สาวผู้ไทยมีว่างจ้า อู้ย เวะหลายซะเหลือเกิน <laughs> โอเคจ้า ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ อีหลี ด้วยรักและห่วงใย เป็นห่วงสาวผู้ไทยสะใภ้ SasinaSweden จะลดไปจะลดมาสาวผู้ไทยกะ ภาษาผู้ไทยจะลดไปจะลดมา ซอสพุ้นซอสผี สาวผู้ไทยเนี่ย ซอสพุ้นซอสผีช่วงนี้อะจ้ะ แซ่บ อร่อย เมนูนี้เมนูที่สาวผู้ไทยชอบ ชอบหลาย ชอบมาก เมนูนี้ก็ดึงหูออกก็มีออกคือเก่าจ้ะ เมนูนี้นะ ปื้อ สุดยอด แซ่บหลาย แซ่บอีหลี แซ่บอลอ แซ่บกระดอ แซ่บกระเดี้ย แซ่บ กินซ้ำนี้จ้ะกินหลายก็กินไม่หมด กินซ้ำนี้กินหลายก็กินไม่หมด
พูดกับใคร
วิดีโออย่างวะ ถ่ายวิดีโอเว้าน้ำสร้างคุยน้ำไผ่ <laughs> คุยน้ำวิดีโอ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป อืม อืมอืม รถเพื่อนมัน เออ กินข้าวเด้ออุ่นห้องไปทุกทิพ
ไปเลย
ถ่ายคลิปไปกินข้าวไปพร้อมไปเพลอ <laughs> ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปรถผ่านไปผ่านมากับไปเพลอ แซบตอนบักใหญ่มันเนี่ยตอนหนูได้นี่นะหนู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 เพื่อได้หนูก็เจิดมาทางนี้ก็ได้เด้อรับเสมอ <laughs> สาวผู้ไทยรับเสมอหนูอะ
Det är mamma där.
ของมักอีหลีก้อยหนูเอ้ยโคหนู
Ja, jo, men
โคหนู
skäl inte.
ปิ้งหนู อร่อย อืม อืม
Half
อ่อมหนูอันอ่อมหนูบลีมั้งบลีมันหาได้
from last time.
มันเอามาเฮอแม่มันหึ
This half last time.
อืม
I know. Good. Take away.
อืม
Use it.
อืม
Take the stone.
อืม โอเค ถ่ายคลิปก็มีแต่คนเยอะเว้านำโอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เด้อสาวผู้ไทยสิ
Think.
เจิดเฮาอำเภอก่อนนะมื้อนี้ <laughs> กินข้าวแล้วถ่ายคลิปแล้วสาวผู้ไทยก็เจิดเฮาอำเภอก่อนเด้อมื้อนี้จ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้สาวผู้ไทยกินอ่อมหนูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทย SasinaSweden คนนี้ด้วยคือ โอเคค่ะ Hej då รักนะจุ๊บๆขอบคุณค่ะ